เวลาไปฟังเทศน์เว้ยเมื่อยปวดแต่เวลาไปนั่งเล่นไพ่นั่งได้คืนยังรุ่ง ไปช้อปปิ้งเนี่ยได้ เดินวันยังค่ำยังไม่ปวดเมื่อยช้อปปิ้ง จะมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมสักหน่อยปวดเมื่อยจังเลยเทศอะไรกันนักหนา เทศนานจังเลยเมื่อยปวดจะตาย แต่เวลาในทีวีมีธรรมะ เปิดธรรมะออกมา อีหนูปิดปวดหัว ปิดปิด เปิด หนังเมื่อคืนนี้ ขณะท่านเจ้าคุณวัดบวรนิเวศเจ้าคุณราชธรรมนิเทศแต่กำลังเทศเรื่องการศึกษา อาตมาไปนั่งอยู่บ้านนั้นพอดีนี่ในกรุงเทพนี่เอง ไม่ใช่ไกลเลยแต่ไม่บอกชื่อ บอกแล้วเหมือนมันจะมันจะโอโซฟาไป เดี๋ยวก็จะหาว่าเอาเอาเรื่องราวเข้ามาพูดมันจะเอาเรื่องราวมาพูดนี่เปรียบเทียบ แล้วเรื่องจริง อีโหน เป็ดปวดหัว เราก็นั่งหัวโดดเราจะดูซะหน่อยว่าจะคุณราชธรรมนิเทศท่านพูดว่า พุทธศาสนากับการศึกษา บอกหนูเปิดหน่อยแม่ไม่ให้เปิดแม่บอกปวดหัวโอ้สาธุ ไอ้โธ่เอ๋ยอันนี้จังทุกขังหน้าตาข้าพเจ้ามาผิดบ้านใช่ไหม วันนี้ข้าพเจ้ามาคิดว่าบ้านมนุษย์จะรออยู่ฉันเพลแล้ว ไม่ขอฉันขอเจริญพรลา มาผิดบ้านกลายเป็นมาบ้านนางพันธุรัตน์